เสียภาษี1รอบเท่ากับ 12 เดือน นั่นแสดงว่าทุกนิติบุคคลต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปี ปีละ1ครั้งนะคะ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า รอบระยะเวลาบัญชีก็คือรอบของการจัดทำบัญชีสรุปตัวเลขงบการเงินเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีนั่นเอง ถ้าเทียบกับตัวเราก็เหมือนกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองค่ะ ปกติเราก็ต้องจ่ายทุกปีใช่ไหมคะ แต่เขาก็จะกำหนดเวลาแน่นอนลงไปเลยว่าของปีไหนซึ่งจะเป็นไปตามปีปฏิทินใช่ไหมคะ ก็คือตั้งแต่ 1 มกราจนถึง 31 ธันวาของปีภาษีนั้น ก็จะมายื่นในปีภาษีถัดไปนะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง 1 มกราคม จนถึง 31 มีนาคมของปีภาษีถัดไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้คงจะเข้าใจรอบระยะบัญชีมากขึ้นแล้วนะคะ รอบระยะเวลาบัญชีมีกี่ประเภท คำถามนี้ก็น่าสนใจนะคะ ตามที่เราทราบกฎหมายกำหนดให้รอบระยะเวลาบัญชีต้องมี 12 เดือน โดยเราสามารถกำหนดรอบระยะเวลาบัญชีได้ 2 แบบนะคะ ถ้าเป็นนิติบุคคล แบบที่ 1 ก็เหมือนกับของเราเลยนะคะ เหมือนกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเลย ก็คือรอบระยะเวลาบัญชีตามปีปฏิทิน เราเรียกว่า Calendar Year ก็หมายถึงการกำหนดให้วันเริ่มและวันสิ้นสุดในการจัดทำรายงานทางการเงินเพื่อเสียภาษี อยู่ระหว่างวันที่ 1 มกราคม และ 31 ธันวาคม ตามปีปฏิทินค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ และก็ให้ผลดีเพราะว่าเราสามารถนำข้อมูลทางการเงินมาเปรียบเทียบกับงบที่ปิดในรอบระยะเวลาบัญชีเดียวกัน เพื่อวัดประสิทธิภาพในการประกอบการได้ง่าย และที่สำคัญนะคะ งบที่ปิดบัญชีตามรอบระยะเวลาบัญชี ก็จะเป็นแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ ส่วนแบบที่ 2 รอบระยะเวลาบัญชีไม่เป็นไปตามปีปฏิทินนะคะ เราเรียกว่า Fiscal Year ก็คือรอบที่มีการจัดทำรายงานทางการเงินเพื่อเสียภาษีที่ไม่ได้เริ่มจากมกราคมถึงธันวาคมตามปกติของปีปฏิทินค่ะ แต่จะเริ่มจากเดือนอื่นที่ไม่ใช่เดือนมกราคม และจะสิ้นสุดลงท้ายอีก 11 เดือนถัดไปนะคะ นับรวมแล้วก็จะมีจำนวนเดือน 12 เดือนเท่ากันค่ะ โดยจะเป็นงบที่เหลื่อมปีทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่เมื่อนับจำนวนเดือนที่นำมาสรุปยอดเพื่อทำรายงานทางการเงิน ก็จะมียอดทั้งหมด 12 เดือนเท่ากันค่ะ เช่น ถ้างบการเงินนี้เริ่มตั้งแต่ 1 ธันวาคม ก็จะสิ้นสุดวันที่ 30 พฤศจิกายนของปีถัดไปนะคะ งบเหลื่อมปีแบบนี้มีอยู่มากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่ารอบระยะเวลาบัญชี ก็จะมี 2 ลักษณะนะคะ คือเป็นไปตามปีปฏิทิน Calendar Year กับไม่เป็นตามปีปฏิทิน Fiscal Year แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ 12 เดือนเท่ากันค่ะ แล้วเหตุใดจึงมีการทำงบที่ไม่เป็นตามปีปฏิทินล่ะ จากข้อมูลประเภทของรอบระยะเวลาบัญชีที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าการจัดทำงบการเงิน โดยมีรอบระยะเวลาบัญชีตามปฏิทินนั้น ก็มักจะสอดคล้องกับความเข้าใจ และก็ไม่ซับซ้อนเท่ากับรอบระยะเวลาบัญชีแบบไม่เป็นไปตามปีปฏิทินมากกว่านะคะ คำถามก็คือว่าแล้วทำไมจึงยังมีการจัดทำงบการเงินที่มีรอบระยะเวลาบัญชีที่ไม่เป็นไปตามปีปฏิทินล่ะ คำตอบก็อาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าภายหลังจากที่เราจดทะเบียนนิติบุคคลแล้ว ก็ต้องมีการจัดทำงบการเงิน โดยงบการเงินนี้ก็ต้องมีการสอบบัญชี และการสอบบัญชีก็ย่อมมีค่าสอบบัญชีที่ต้องจ่ายให้กับผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ดังนั้นบางนิติบุคคลก็จะมีการจดทะเบียนปลายปี เช่น จดในวันที่ 15 ธันวาคม แต่บางบริษัทหรือบางนิติบุคคลก็อาจจดทะเบียนในวันที่ 27 ธันวาคมไปเลยก็มีนะคะ หากเลือกรอบระยะเวลาบัญชีให้เป็นไปตามรอบปีปฏิทิน นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงสิ้นปีแล้ว ก็ต้องปิดงบณวันที่ 31 ธันวาคมของปีนั้น ซึ่งก็คงไม่ทันนะคะ หรือบริษัทยังไม่อยู่ในสถานการณ์ดำเนินการ ก็คือพูดง่ายๆว่าเพิ่งจะเริ่มเปิดยังไม่มีรายได้ ค่าใช้จ่ายอะไรทำให้การปิดงบรอบตามปีปฏิทินนั้น อาจเพิ่มรายจ่ายให้กับบริษัทในเรื่องของค่าสอบบัญชี แบบนี้นะคะ เราจึงเลือกจะทำรอบระยะเวลาบัญชีให้ไม่เป็นตามปีปฏิทินก็ได้นะคะ ซึ่งอาจมีผลทำให้ผลประกอบการของกิจการมีความชัดเจนขึ้น และการเตรียมทีมงานด้านบัญชีเพื่อปิดงบการเงินมีความพร้อมมากขึ้นนะคะ ยืดระยะเวลาการจ่ายชำระค่าสอบบัญชีออกไปได้อีกตั้ง1ปีนะคะ และก็เป็นทางเลือกที่สามารถกระทำได้อย่างถูกต้อง และไม่ขัดต่อกฎหมายด้วยนะคะ หรือไม่บางนิติบุคคลจำเป็นต้องทำรอบระยะเวลาบัญชีให้ตรงกับบริษัทแม่ ซึ่งมีรอบระยะเวลาบัญชีไม่เป็นไปตามปีปฏิทิน ก็เพื่อประโยชน์ในการจัดทำงบการเงินรวมก็เป็นไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรอบระยะเวลาบัญชีที่ไม่เป็นตามปีปฏิทิน หรือเป็นตามปีปฏิทินนะคะ ผู้ประกอบการก็ควรทราบกำหนดในการดำเนินการทางภาษี หรือมีที่ปรึกษาที่ติดตามเรื่องการยื่นแบบทางภาษี ให้อย่างมืออาชีพนะคะ เพราะการยื่นแบบเพื่อเสียภาษีต่างๆ อาจจะแตกต่างกันในแต่ละนิติบุคคลนะคะ ที่มีรอบตามปีปฏิทินทั่วไป หากดำเนินการเกินกำหนด ก็ย่อมมีค่าปรับที่ค่อนข้างแพง รออยู่เบื้องหน้าได้นะคะ พูดแบบนี้ไม่ได้ขู่นะคะ แต่กำลังมองให้เห็นว่ารอบระยะเวลาบัญชีนั้นจะเป็นแบบไหน จะตามปีปฏิทิน หรือไม่เป็นตามปีปฏิทิน ก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับผลประกอบการที่ชัดเจนมากกว่าค่ะ คำถามต่อมานะคะ ใครเป็นคนกำหนดรอบระยะเวลาบัญชีล่ะ ส่วนใหญ่แล้วผู้ก่อตั้งนิติบุคคลก็จะเป็นผู้กำหนดรอบระยะเวลาบัญชีนะคะ ซึ่งการกำหนดรอบบัญชีสามารถทำได้โดยการระบุวันเริ่มรอบและวันสิ้นสุดรอบในแบบที่มีข้อบังคับ ภายใต้ชุดจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคล แล้วก็ปิดบัญชีตามรอบระยะเวลาบัญชีที่ระบุในแบบข้อบังคับนั้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถเลือกรอบระยะเวลาบัญชีได้เองด้วยนะคะ ซึ่งกรณีนี้ก็ไม่ต้องจดข้อบังคับตอนจัดตั้งนิติบุคคลเอาไว้นะคะ โดยให้ทำการเลือกปิดบัญชีภายใน 12 เดือน นับจากวันก่อตั้ง และหากเลือกรอบบัญชีใดแล้ว ก็ต้องใช้รอบบัญชีนั้นไปตลอดนะคะ เว้นแต่จะมีการดำเนินการเปลี่ยนแปลงรอบบัญชีต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นเราก็คงจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ เรามาดูตัวอย่างประกอบให้เห็นเรื่องเหล่านี้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ สมมุติว่าบริษัทรักดีจำกัด จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 บริษัทรักดีไม่ได้จดข้อบังคับนะคะ ซึ่งมีผลให้บริษัทสามารถเลือกรอบบัญชีได้ 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 รอบบัญชีตามปีปฏิทิน กับรูปแบบที่ 2 รอบบัญชีไม่เป็นไปตามปีปฏิทินนะคะ ในรูปแบบแรกที่รอบบัญชีเป็นตามปีปฏิทิน งบปีแรกจะจัดทำตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ก็คือวันที่เราก่อตั้งนะคะ ไปสิ้นสุดณสิ้นปีเลยค่ะ ของปีปฏิทิน ก็คือ 31 ธันวาคม 2562 ส่วนงบปีต่อไปนะคะ ก็จะทำปกติตามปีปฏิทินค่ะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 และมาสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2563 กับรูปแบบที่ 2 นะคะ รอบบัญชีไม่เป็นไปตามปีปฏิทิน ดังนั้นงบปีแรกก็จะตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2562 ก็คือวันที่ก่อตั้งนะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดให้ครบ 12 เดือน ก็คือวันที่ 31 มกราคม 2563 และปีที่ 2 หรือปีต่อๆไปนะคะ ก็จะทำตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 อย่างนี้เรื่อยไปนะคะ คำถามต่อมา รอบระยะเวลาบัญชีน้อยกว่าหรือมากกว่า 12 เดือนได้หรือไม่ น่าจะตอบได้นะคะ เพราะตัวอย่างที่เราได้ยกไปก็น่าจะเห็นได้ว่าในปีแรก รอบระยะเวลาบัญชีก็อาจจะน้อยกว่า 12 เดือน หรือเท่ากับ 12 เดือน ตามที่เรายกตัวอย่างให้เห็นภาพตอนเริ่มต้นนะคะ ใน 1 ปีก็จะมีทั้งหมด 12 เดือน เราบอกแล้วว่ารอบระยะเวลาบัญชีก็คือรอบของการจัดทำบัญชี เพื่อนำข้อมูลมาเสียภาษีประจำปี ดังนั้นรอบระยะเวลาบัญชีจึงไม่สามารถเกินกว่า 12 เดือนได้ นั่นคือปกตินะคะ แต่ในบางกรณี นิติบุคคลก็สามารถปิดงบการเงินเพื่อเสียภาษี โดยมีรอบระยะเวลาบัญชีที่น้อยกว่า 12 เดือนได้นะคะ ดังนั้นจากคำถามที่เขาถามมาในบทความนี้ตอนเริ่มต้นนะคะคือว่า อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับรอบระยะเวลาบัญชีของนิติบุคคลว่ามีกี่แบบอย่างไรคำตอบที่บทความนี้เขาตอบนะคะ รอบระยะเวลาบัญชีของนิติบุคคลนั้นสามารถแยกได้เป็น 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 รอบระยะเวลาบัญชีโดยทั่วไป รูปแบบที่ 2 รอบระยะเวลาบัญชีที่น้อยกว่า 12 เดือน และรูปแบบที่ 3 รอบระยะเวลาบัญชีที่มากกว่า 12 เดือน โดยพิจารณาดังนี้นะคะ รูปแบบที่ 1 รอบระยะเวลาบัญชีโดยทั่วไปนะคะ รอบระยะเวลาบัญชีโดยทั่วไปนั้นก็จะเท่ากับ 12 เดือน โดยเริ่มต้นและสิ้นสุดเมื่อใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตามปีปฏิทิน จะเป็นตามอื่นก็ได้นะคะ ก็คือไม่เป็นตามปีปฏิทินก็ได้ รูปแบบที่ 2 นะคะ รอบระยะเวลาบัญชีที่น้อยกว่า 12 เดือน รอบแบบนี้ก็จะมีได้ เฉพาะ4กรณีดังต่อไปนี้นะคะ กรณีที่1จัดตั้งกิจการขึ้นใหม่ค่ะ จะถือจากวันที่เราจัดตั้งขึ้นจนถึงวันหนึ่งวันใดเป็นรอบระยะเวลาบัญชีในปีแรกก็ได้นะคะ แต่รอบระยะเวลาบัญชีในปีต่อไป จะต้องเท่ากับ 12 เดือนนะคะ กรณีที่2ยื่นคำร้องขอเปลี่ยนแปลงวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชี ซึ่งรอบระยะเวลาบัญชีในปีแรกที่รับอนุญาตจะน้อยกว่า 12 เดือนก็ได้ค่ะ กรณีที่3นะคะ เมื่อเลิกกิจการให้ถือเอาวันที่เจ้าพนักงานจดทะเบียนเลิกกิจการนั้นเป็นวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีค่ะ และกรณีสุดท้ายนะคะ กรณีที่4กิจการควบเข้ากัน หรือเป็นการควบรวมกิจการนั่นเองค่ะ ก็ให้ถือว่าบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนั้น ได้เลิกกิจการ รอบระยะเวลาบัญชีที่ควบรวมเข้ากัน ก็จะเป็นไปตามการเลิกกิจการนะคะ ซึ่งอาจน้อยกว่า 12 เดือนก็ได้ มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ ในกรณีของการเลิกกิจการ แต่ยังไม่เสร็จในการชำระบัญชี หากมีกำไรสุทธิเกิดขึ้น จะต้องนำมาเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล เพราะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถือว่าบริษัทยังคงมีสภาพเป็นนิติบุคคลอยู่ตราบเท่าที่ชำระบัญชียังไม่เสร็จสิ้นนะคะ มาดูรูปแบบที่3นะคะ รอบระยะเวลาบัญชีที่มากกว่า 12 เดือน รอบระยะเวลาบัญชีที่มากกว่า 12 เดือน ก็คือขยายไปมากกว่า 12 เดือนนั้น จะเป็นเฉพาะกรณีที่เลิกกิจการนะคะ ซึ่งหากผู้ชำระบัญชีและผู้จัดการไม่สามารถยื่นรายการและเสียภาษีได้ภายใน 150 วัน นับแต่วันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีแล้วนะคะ ถ้าได้ยื่นคำร้องต่ออธิบดี ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่เจ้าพนักงานรับจดทะเบียนเลิก อธิบดีกรมสรรพากรอาจพิจารณาอนุมัติให้ขยายรอบระยะเวลาบัญชีออกไปได้ ซึ่งรอบระยะเวลาบัญชีในรอบนี้ก็จะเกินกว่า 12 เดือนได้ค่ะ นั่นก็คือคำตอบของ คำถามนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับรอบระยะเวลาบัญชีก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบ ก็คือรอบระยะเวลาบัญชีโดยทั่วไป ก็จะเป็นตามปกติก็คือ 12 เดือนนะคะ กับรูปแบบที่ 2 รอบระยะเวลาบัญชีที่น้อยกว่า 12 เดือน และรูปแบบสุดท้ายนะคะ รูปแบบที่ 3 รอบระยะเวลาบัญชีที่มากกว่า 12 เดือน หวังว่า สิ่งที่นำมาฝากในวันนี้จะทำให้เรามีความเข้าใจในเรื่องของรอบระยะเวลาบัญชี ของนิติบุคคล กับรอบระยะเวลาบัญชีของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะจะเป็นตัวเราหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ถือเป็นหน่วยภาษีเหมือนกันนะคะก็ต้องชำระภาษีเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นเพียงแต่การจัดการการจัดทำข้อมูลทางภาษีนั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้าสวัสดีค่ะ